ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้พุทธชวลาก็จะมาเล่าเรื่อง จะมาพูดธรรมะจาก จากพระสูตรในพุทธภูมินะคะ จากพระสูตรในพุทธภูมิ ของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะ วันนี้พุทธชวลาก็จะ มา พูดถึงเรื่อง ญาณปัญญาญาณในเรื่องสังขารุ รุเปกขาญาณค่ะ อ่านจากพระสูตร พระสูตรพุทธภูมินะคะ <laughs> ก็ พวกละอาก็พุทธชวลาก็ได้อ่านมาหลายตอนแล้วตอนนี้ เป็นเรื่องเป็นอ่าปัญญาญาณใน ในอ่าเรื่องสังขารุเปกขา ญาณคือการวางจิตวางใจ ให้พอดีให้เป็นกลาง ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้น และรู้เท่าทันสภาวะในไตรลักษณ์นี้ ว่าเป็นธรรมดาเป็นจริง เป็นธรรมชาติที่สรรพสัตว์ต้องพบ ต้องประสบเจอกันด้วยกันทั้งสิ้นธรรมะต่อไป ที่น่าสนใจนี้คือถ้ารู้แจ้งแล้วว่าทุกข์ในไตรลักษณ์เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติที่สรรพสัตว์นี้ นั้นหนีไม่พ้น แล้วทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น ในอริยสัจสี่นั้นคืออะไรเมื่อมาถึงตรงนี้เราจะสามารถทบทวนญาณไปทบทวนญาณมาการทบทวน วิปัสสนาญาณไปมาไปมานั้นทำให้เราเข้าถึงความรู้แจ้งในทุก อริยสัจสี่ทุกในอริยสัจสี่ ไม่ใช่ทุกข์โดยธรรมชาติแต่เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการปรุงแต่งขึ้นมา สา อาศัยเหตุปัจจัยคือกิเลสตัณหาอุปาทานโลภะโทสะโมหะราคะ ต่างๆนะคะก็ปรุงแต่งขึ้นมาจากสิ่งเหล่านี้นะแต่ก่อนอื่นต้องให้เห็นก่อนว่าเรามีทุกข์อยู่หากเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราลุ่มหลงมัวเมากันอยู่นี้เป็นสุขนั่นคือเรายังมองไม่เห็นทุกข์ ถ้ามองไม่เห็นถ้ามองไม่เห็นทุกข์ ก็ไม่เห็นอริยสัจผู้ใดที่เห็นทุกข์ในอริยสัจผู้นั้นก็จะเริ่มมีปัญญา เห็นเหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัยแล้วเริ่มแสวงหาหนทางที่จะดับทุกข์ เนี่ยค่ะก็ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากการพิจารณานะคะ พิจารณาทำให้เกิดปัญญา แล้วก็ทบทวน ทบทวน แล้วก็ดูสภาพแวดล้อมเราดูสภาวะจิตใจเราว่า มันเกิดขึ้นไปนี่มันเกิดจากอะไร สาเหตุสำคัญที่เกิดก็คือกิเลสตัณหาอุปทานนั่นเองนะคะ โลภะโทสะโมหะ ราคะต่างๆนี่แหละสาเหตุของความเปิดเกิดทุกข์นะคะ อ่า ต้องให้เห็นก่อนว่าเรามีทุกข์อยู่นะ อ่า เรา หากเราเข้าใจสิ่งที่เราลุ่มหลงมัวเมากลุ่มนี้เป็นสุข นั่นคือเรายังมองไม่เห็นทุกข์นะคะ อันนี้พุทธชวลาก็เล่า ตามใน ใน พระ จากเล่าจากพระสูตรใน พุทธภูมินะคะ พุทธภูมิ อ่า ปัจจุบันนี้เป็นยุคของ พระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรได้เริ่มแล้วเนาะ ก็ นี่คือ พระสูตร ในพุทธภูมิที่ท่านได้ให้ไว้แก่เรานะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับที่ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ กราบนมัสการ พระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตร ท่านพุทธอาจารย์ของพุทธชวลานะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ